เพราะทุกคนมีความฝัน ฉันเองก็เช่นกัน เคยได้ยินว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ฉันเลยอยากลองดูสักครั้ง
เออนี่แม่ หนูอยากเป็น
เออเนี่ยจะสอบแล้วนะ อย่าลืมอ่านด้วยล่ะ อย่าหักโหมมากสิ เจ็บตัวแบบนี้มันจะไปแข่งกับใครได้
ฝัน